ลอตเตอรี่เป็น 100 ใบค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชม เหลือท่านผู้ชมเจ๊แดงจั่งสิเอาเนาะค่ะเนาะ เอา ถ้าเหลือ 50 เจ๊แดงก็เอาเบิดคือเก่า ถ้าเหลือ 60 ใบเจ๊แดงเอาเบิดคือเก่า เพราะว่าเจ๊แดงแต่ละงวดน่ะก็ซื้อเบิดเทื่อละ 40 50 ใบเนาะค่ะเนาะ บ่ซื้อมันหยังดอก ไผมาก็อุดหนุนเพิ่น เคยซื้อเหลือโตนก็อุดหนุนผู้ละสองสามใบ เอาไปเอามาก็หลายคือเก่า เอาสำหรับตัวนี้นะคะ เอ้า นึกว่าเจ๊แดงเขียนไว้แล้ว โอ้ย โอ้ย เราโม่ เราฝอยอยู่ นึกว่าเขียนไว้แล้ว ชุดสามตัวบนเนาะค่ะ เอา ชุดสามตัวบน คนตระกูลแสนสุข โอ้ยเนาะ นึกว่าเขียนไว้แล้ว พอดีละ 10 นาที แสนสุข ขอให้สุขนะ ขอบคุณคนตระกูลแสนสุขที่ให้เรามาทุกงวดทุกงวด ขอให้เอฟซีถูกนำ ถูกนำกะบ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเฮาให้แนวทางเนาะ ถ้าหวยเข้าถูก เราก็เป็นสุขใจที่ได้แบ่งปันคน เฮาก็มีความภูมิใจนะ สำหรับเซียนต่างๆ ตัวเองบ่ได้เงินก็ซ่าง ขอแต่ว่าเอฟซีถูก ขอแต่ว่าเลขเฮาเข้า เพิ่นก็ดีอกดีใจแล้วเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงสิเขียนหยังก่อน 728 ค่ะ 828 ค่ะ แล้วก็ 928 ค่ะ แล้วก็ 808 ค่ะ แล้วก็ 818 ค่ะ แล้วก็ โอ้ย หลายแล้วก็แล้วเมื่อย เจ๊แดงเมื่อยย้อนหยังมื้อนี้ กินยาระบาย <laughs> กินยาถ่ายพยาธิ เท่ากับทำดีท็อกซ์เนาะ ถ่ายพยาธิเนาะ ถ่ายออกเบิดท้องเบิดพุงเลยค่ะ ก็ดี นานๆ ทีถ่าย 6 เดือนถ่าย ท้องเฮาสิได้ว่าง ท้องเฮาสิได้เป่า พยาธิไม่ออกก็เลี้ยงมันไว้นั่นแหละ ให้มันอยู่ด้วย แต่ว่าเน้นๆ เน้นๆ เลยค่ะ เน้นๆ เน้นๆ มันจะได้รู้ว่าเน้น เอาปากกาสีแดงค่ะ เน้นตัวเน้นๆ เจ้าอย่า คนเฮาบางคนถือเยอะๆ สีแดงเขียนมันสิบ่ถูกว่าซั่นเด้ เอา ถูกคือเก่าล่ะค่ะ อย่าสิถือหลาย ขึ้นนำดวงวาสนาดอก คือดวงเจ๊แดงนี่เห็นบ่ เลขอยู่ในมือแท้ๆ ยังบ่เอาค่ะ ออกมาแต่ละคลิปเจ๊แดงก็จ่มทุกคลิปนะคะ จ่มท่านผู้ชมฟังนะคะ เน้นๆ เลยค่ะ 28 ดัง ตัวเด่นมันน่าจะบ่ออกนะคะ เจ๊แดงว่าน่าจะออกตัวรองๆ นะ คือทุกงวดน่ะ 71 72 ดังบ่ออก มาออก 75 91 92 ดังบ่ออก มาออก 9 มาออก 79 บ่ บ่ มาออก 89 เออ บัดนี้งวดเมื่อกี้นี่ ดังตัวใด ดังตัวใดฮะ มันออก 79 เนาะ ออก ดัง 92 91 มาออก 79 ค่ะ งวดนี้ท่านผู้ชมมักตัวใด 92 งวดก่อนเพิ่นก็ออกตัวเน้นเด้ค่ะ เอา งวดนี้เพิ่นคือบ่เน้นให้อะ เพิ่นเน้นให้สองคู่ อ๋อ เพิ่นเน้นให้สองคู่ เพิ่นเน้นให้ 929 กับ 959 ค่ะ เน้น แต่ว่ามาออกตัวบ่เน้น 979 เนาะค่ะ อันนี้เพิ่นก็เน้นอยู่ที่ 828 อ๋อ ตัวนี้ ที่จริงมีหกตัวเนาะค่ะ บางคนคิดว่าเจ๊แดงเขียนซ้ำทำไมในคลิปแรกเนาะ งวดนั้น เอาก็ซ้ำตัว ก็เพิ่นเน้นมา เพิ่นพาซ้ำก็ซ้ำตัวเนาะ เอาค่ะนี่ ค่ะ สนใจซื้อครีมก็ทักมาค่ะ ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ เจ๊แดงทาคลิปใดก็ทาคลิปนั้น โอ้ย ข้อยสิแคปเจ๊แดง เจ้าทาบังมือว่าซั่น แต่เขียนก็พอแล้วล่ะค่ะ เอาแคป เดี๋ยวแคปเทิงคู่ก็ได้ค่ะ แคปเบิดเทิงคู่ก็ได้ อ่ะ แคปไว้คู่หนึ่งเลย ไว้เปรียบเทียบกันค่ะ เอาแคป แคปหน้าจอเปรียบเทียบกัน เอ้า สองตัวคือบ่ได้ติ ลืมค่ะ สองตัวลืม สองตัวก็สิ 28